สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น The Strongest Battleground รูท V หนึ่ง V หนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมาแข่งกับผู้เล่นนะครับ ถ้าคุณเคยเล่นแบบนี้พิมพ์ว่าหนึ่งถ้าคุณไม่เคยเล่นแบบนี้พิมพ์ว่าสองนะครับ skill สี่ปุ๊บ ลงหนึ่ง skill หนึ่ง ปุ๊บ skill สาม แล้วก็ไปไปวัดเสอ แล้วก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา บล็อกบล็อก แล้ว skill skill สี่แล้วก็ลง ลงมาตกหนึ่งปุ๊บใช้ skill หนึ่งปึ๊บปิ๊บแล้วก็ใช้ skill สามแล้วก็ ลุกขึ้นมา ต่อยไม่ได้ไม่ได้ แดดแดดแดด โอ้ย ท่าไม่ดี ต่อยไป กด skill หนึ่ง อยู่ต่อยสามปุ๊บ skill สี่ปุ๊บโอเค ตกเลยปึ้มตายแล้วครับ ต่อไป เขาพิมพ์เลยเขาบอกว่าเวเดี๋ยว เอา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 ทำไมทำไมทำไมเขาต่อย เขา เขาแหลกครับผม skill สองไม่โดนครับไม่โดนแดดแดดไม่โดนบล็อกต่อยหนึ่ง โดนเข้าตัวนะครับปึ้ม บล็อก สวยบล็อกทัน ใช้ skill สามบวก skill หนึ่ง สิสี่ปึ๊บโอ้ combo combo ครับ skill สองปึ๊บคอมฟาวเวอร์ หนึ่งสองสาม ปึ๊บใช้ skill สาม แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อย ไม่โดนครับบล็อก ต่อยไม่จังหวะ <laughs> เขาต่อยผมไม่โดนอะ โอ้ ใช้ skill สามปึ๊บอืม ใช้ skill สามปึ๊บ skill หนึ่ง บล็อกบล็อก bro แล้ว skill สอง ใช้ skill สี่ปุ๊บ กระโดดขึ้น ลุกลงมา skill สาม follow ด้วย skill หนึ่ง ไม่โดนครับ โอ้ต่อย skill สามฟบ ปึ๊บต่อยเขาสี่ skill สี่ไม่โดนครับโอ้โหโดนต่อยสวนครับผม เอ้าปิงครับผม <laughs> ปิง <laughs> เดี๋ยวผมตัดออก มาแล้วครับผมหายปิงแล้ว Forward forward ฮ่าฮ่าไม่โดนครับมาใช้ ulti ใช้ ulti มาใช้ ulti กลับ เขาอยู่ไหนนู่นนู่นนู่น แหลกแหลก อืมโดนครับ skill สาม ตุยไหมตุยไหม มันต่อยไปที่ กำ ultimate game